กาแฟแคปซูล Starbucks นะคะ ก็คือตอนนี้เอวิทานอยู่ สาม ตัว ต้องบอกก่อนนะว่ากาแฟแคปซูลของ Starbucks เนี่ยไม่ได้มีขายตามร้าน Starbucks ในประเทศไทยนะคะ อันนี้สั่งเอานะจะทานเป็นตัว breakfast blend ก่อนนะคะ อันนี้เขาบอกว่าระดับความเข้มนี่อยู่ที่ ประมาณมีเดียมนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็คือ breakfast blend เนี่ยเขาจะเข้มกว่าตัวอื่น เรื่องความเข้มเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูที่กล่องเขาก็ได้นะคะ มันก็จะมีเลขเขียน ห้าห้าเจ็ด นะ อย่างที่บอกว่า breakfast blend เนี่ยเขาจะเข้มกว่าเพื่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยมาชิม
ตอนตอนที่ชงกาแฟเนี่ยก็มีกลิ่นหอมของเหมือนกาแฟคั่วตีขึ้นมาเลย อย่างที่บอกว่าตัวนี้ค่ะ ความเข้มเขาก็จะเข้มกว่าเพื่อนนะคะ มาดูถึงความเข้มเนาะ เออ ก็เข้มจริงนะ แต่ไม่ได้เข้มมากนะ เหมาะสำหรับคนที่ทานกาแฟ เอ่อกลางๆอะค่ะ ไม่ไม่ได้เข้มมาก อันเนี้ยเหมาะนะ ถ้าคนแบบกินกาแฟเข้มๆอันเนี้ยอ่าน้อยไป แต่ถ้าถามถึงความหอมเนาะ ตัวเนี้ยมันก็จะหอมแหละ แต่ว่าเอวี่เนี่ยส่วนใหญ่จะทานเป็นกาแฟนม อืม ความหอม ถามว่ามันหอมมากไหม ส่วนตัวว่า เอาแบบกลิ่นตีขึ้นจมูกมากๆเนี่ย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่แบบ โอ้ เก่งอย่างด้านกาแฟอะไรนะ เป็นผู้บริโภคธรรมดานะ โอ้ ก็แค่จะบอกว่าถ้าชอบเข้มอันเนี้ยยังไม่เข้มนะ
ต่อไปเป็นวานิลาค่ะ ตัววานิลาระดับความเข้มอยู่ที่เบอร์ห้านะคะ ตอนกดก็ไม่ค่อยได้กลิ่นวานิลาเท่าไหร่ค่ะ แต่พอใส่แก้วแล้วเนี่ย กลิ่นวานิลาแบบว่ามาเต็มมากนะคะนะ เดี๋ยวดูเรื่องรสชาติกัน
พูดถึงรสชาติเนาะ อย่างที่บอกว่ากาแฟเขาก็เข้มประมาณเบอร์ห้าก็ไม่ได้ว่าเข้มเท่าไหร่ สำหรับคนที่กินกาแฟเข้ม คนที่กินกาแฟสดเป็นประจำเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เข้มมากนะคะ แต่ส่วนตัวชอบนะ อันนี้ชอบ
สุดท้ายค่ะเป็น Starbucks นะคะ smooth caramel นะคะ อันนี้ตัวนี้บอกเลยว่าชอบที่สุดนะคะ
อันนี้เอวิเตรียมนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเป็นคนที่ทานกาแฟนมเนาะ หลังจากทำเสร็จนะ ตอนทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขากลิ่นกาแฟหอมมาก ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวที่ชอบที่สุดค่ะ ก็คือเอ่อมีกลิ่นหอมชัดเจน กลิ่นคาราเมลหอมชัดเจนเนาะ แล้วก็ รู้สึกเลยว่าแบบ เออ มีความสุขอะ คล้ายๆอยู่เข้าไปในร้าน Starbucks แบบนั้นเนาะ แล้วก็เข้าของ Starbucks ใช่ไหม เออ ความสุขยามเช้าค่ะ ก็ จะทานแบบนี้สักวันละ สามสี่ แก้ว ก็ไม่รู้นอนตอนไหนแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หวังว่า เอ่อ จะเป็นข้อมูลเนาะ หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟนะคะ